ก็สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับช่อง Let's Go Story นะฮะ วันนี้ เราก็จะมาทำการเปิดขัดทำให้ ID เข้าได้ง่ายหน่อยนะครับ ง่ายขึ้นนะครับสำหรับคนที่ใช้หลีดแต่งนะฮะหลีดแต่งเราเคยเกริ่นกันตั้งแต่คลิปนานมาแล้วเนาะว่าถ้าซื้อหลีดที่แต่งเนี่ย นี่คือหลีดแต่งนะแต่ไม่ใช่หลีดพวก ไม่ใช่คอหลีดใหญ่แบบที่ใส่ V-Force นะก็เป็นคอหลีดใส่ธรรมดา คอหลีดเดิมที่ใส่คาบูโตกว่าเดิมนะครับ ก็จะสังเกตว่า อย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะครับมันจะปิดใช้ได้แค่2ช่องนะเราก็จะมาขยายแล้วก็ขัดลื่น เพื่อที่จะให้ ID มันเข้าได้ดีนะครับตรงนี้เห็นไหม เราก็จะขัดให้มันบางนะเพื่อให้ ID เข้าได้ดีแล้วก็ รวมถึง ช่องทางเดินไอเสียนะครับ ก็ แล้วแต่สูตรนะครับสูตร เปิด1มิลอะไรประมาณนี้นะครับยกเท่าไหร่ก็ไปหาสูตรกันเองนะครับ นี่ครับก็อันนี้ก็เปิดไอเสียไปได้สักพักหนึ่งแล้ว เนื่องจากตอนนี้ไม่มีคนจับกล้องให้นะฮะก็ตั้งเองนะมันก็ โฟกัสยาก ก็ จะประมาณนี้แต่เบื้องต้นวันนี้เราจะมาทำการขัดไอ้นี่เปิดก่อน ทำอันนี้ก่อน สิ่งที่ใช้นะเป็นสว่านกับไอเนี่ยหัวขัดนะถ้าใครมี สายก็ใช้สายนะครับแต่ปกติแยงก็ต้องใช้สายอ่อนนะฮะแต่นี่เราก็ประมาณนี้ ใช้ขาหนีบ เอาก็ได้ เอาละครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็สำหรับ รูนี้ ตอนนี้เปิดไม่ค่อยสวยนะครับ เพราะยังไม่ได้แต่ง ตรงนี้เราก็เปิดให้กว้างมากขึ้นนะฮะ เพื่อให้ช่องทางเดิน ID มันดีกว่าเดิม ลองผิดลองถูกไปเรื่อยนะครับ ก็ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างก็ลองดู แต่เปิดช่องให้ ID มัน เข้าออกสะดวกเนี่ย ยังไงมันก็มีผล มันเป็นผลดีอยู่แล้วแหละ มันไม่ได้ผลเสียหรอก ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยว ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดู จนแต่งจนสวยเนาะ เพราะว่ามันใช้เวลาเหมือนกัน ไม่มีที่ถือกล้อง ไม่มีที่จับกล้องก็ประมาณนี้ ก็สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ